สวัสดีค่ะ วันนี้ยูยูจะมาแบ่งปันนะคะประสบการณ์ในการใช้ชีวิตยังไงให้ปลอดภัยในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนี่ยในช่วงนี้อาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะต้องไปทำงาน บางคนก็อาจจะทำงานอยู่ที่บ้านได้นะคะ ในส่วนของยูยูเนี่ยเป็น Essential Business ก็คือต้องออกไปทำงานนะคะในช่วงนี้ก็ทำยังไงถึงจะปลอดภัยนะคะในการไปทำงานและกลับเข้าบ้าน โดยไม่มีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ติดมาด้วยนะคะ รวมถึงการไปช้อปปิ้งซื้ออาหารกับข้าวในตลาด เพื่อให้ความมีความปลอดภัยนะคะ เราก็จะต้องมีการ save ตัวเรานะคะ แล้วก็ป้องกัน ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้เผื่อว่าเพื่อนๆที่จะต้องออกไปข้างนอกนะคะ แล้วจะกลับเข้ามายังไง ให้รู้สึกว่าปลอดภัย ไม่นำสิ่งไม่พึงประสงค์มาสู่ครอบครัวเรา เดี๋ยวยูยูจะพาไปดูชีวิตประจำวันนะคะ ว่าเริ่มต้นยังไงนะคะ แล้วก็ซื้อของยังไง เก็บรักษายังไง ดูแลยังไงให้ไม่มีสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในบ้านของเราตามมานะคะ ยูยูขอจำลองจากเหตุการณ์จริงนะคะ เวลาที่ยูยูกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็จะถอดรองเท้า ไว้หน้าบ้านเลยนะคะ ก็ช่วงนี้เพื่อนๆก็ ใช้รองเท้ากระเป๋าที่ไม่ใช่ high-end นะคะ ไม่ต้องแบรนด์เนมมาก เพราะว่าบางทีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดกระเป๋ารองเท้าของเราเนี่ยอาจทำให้หนังหรือวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยเปลี่ยนคุณภาพได้นะคะ ช่วงนี้ก็ใช้คู่ไหนหรือเอ่อใบไหนก็ใช้ใบเดิมไปก่อนนะคะ ทนไปก่อนช่วงหนึ่งนะ ยูก็ถอดรองเท้าไว้ตรงนี้เลยค่ะ ไม่เอาเข้าบ้านนะรองเท้าอันเนี้ย เพราะว่าเราไม่รู้แล้วเราไปเหยียบย่ำอะไรมาบ้าง จากนั้นเราก็มา นี่เลยค่ะ ดึงกระดาษออกมานะคะ พอดีถือถ่ายมือเดียว ดึงกระดาษออกมานะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาดกระเป๋าของเรานะคะ ดังหูกระเป๋า นะคะ เช็ดให้ทั่วนะคะ ด้านใต้ท้ายนี่เพราะบางทีเราวางไว้ที่สำนักงานอะไรของเราเนี่ยบางทีอาจจะมีคนที่เขาติดเชื้อมาหรืออะไรมา ไอจามละ หรือว่าช่วงที่เราไป จ่ายกับข้าวเนี่ยก็อาจจะโดน สิ่งแปลกปลอมที่เราไม่ต้องการเอาเข้าบ้านเนี่ยมาได้นะคะ หลังจากที่เราเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็ดึงกระดาษนะคะ กระดาษที่เป็นกระดาษฆ่าเชื้อนี่นะคะ เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นที่ได้รับมาตรฐานนะคะฆ่าเชื้อได้ จากนั้นเราก็ใช้กระดาษนะคะ จับประตูบ้านเรานะคะ เปิดเข้าไปได้เลยค่ะ นะคะยูยูก็จะมาที่ห้องซักรีดนะคะ ในบ้านของยูยูถ้าเกิดเมือง Thai ใครไม่มีก็ห้องน้ำนะคะ เราจะต้องเตรียมเสื้อผ้าไว้สำหรับเปลี่ยนนะคะ จากชุดที่เราออกไปข้างนอก เราก็หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วยูยูก็มาเปิดเครื่องซักผ้าเลยค่ะ ใส่นี่ทิ้งลงไปเลยนะคะ เตรียมซัก ปิดฝาไว้ แล้วก็มาล้างมือค่ะ หลังจากนั้นนะคะยูยูก็มาล้างทำความสะอาด มือนะคะ ใช้โซฟ จริงๆต้องบอกว่าในรถของยูยูเนี่ยมีกระดาษอีกชุดหนึ่งนะคะ ไว้ใช้หลังจากเวลาที่ไปช้อปปิ้งหรือทำงานกลับมาขึ้นรถมาเนี่ยยูยูก็จะใช้กระดาษนั้นนะคะ เช็ด มือแล้วก็เช็ดพวงมาลัยอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนจะจับพวงมาลัยรถ เพราะว่าบางทีมันอาจจะ นี่ได้ แล้วก็ล้างให้ ซอกเล็บนะคะ ซอกมือต่างๆ แต่จริงมันก็สะอาดแล้วแต่เพื่อความมั่นใจนะคะ เพราะเมื่อกี้เราจับชุดด้วยแล้วก็ล้างไปอีกรอบนึง แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ดีนะคะ ให้แห้ง นะคะ แล้วก็มาถึงในส่วนของการที่เราเวลาเราไปจ่ายกับข้าวไปจ่ายตลาดกลับมานะคะเอ่ออันนี้เป็นการจำลองเหตุการณ์ ถ้าเกิดว่าเรามีโต๊ะอันเนี้ยอยู่นอกบ้านได้ก็จะดีนะคะ อยู่ในโรงรถหรือว่า ชานพักนอกบ้าน อันนี้ยูยูจำลองมาให้ดูนะคะ เพราะว่าการที่จะไม่นำถุงที่มีการปนเปื้อนเข้าไปในบ้านเนี่ยก็จะดีมาก แต่ว่าถ้าเกิดกรณีไม่ได้จริงๆนะคะ ก็สมมุติมาว่าด้านนี้นะคะที่เห็นมีกากบาทเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเพิ่งนำมาเอามาจาก ตลาดนะคะ หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราเนี่ยเราก็ใช้กระดาษเปียกเนี่ยนะคะ ดึงออกมา แล้วเราก็ทำการเช็ดนะคะ ขวด เพราะว่าบางทีเนี่ย ทางร้านทางซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว แต่คนที่ไปเนี่ยบางทีเขาก็อาจมีการไอจาม แต่เขาค่อยกระดาษใช้กระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ ถึงแม้กระดาษทิชชู่นั้นที่เขาใช้เนี่ยแต่มันก็ยังมีอยู่ในมือเขา เวลาเขาไปจับหรือเขาไปเลือกเนี่ยมันก็อาจจะมีการปนเปื้อนแล้วก็ติดอยู่บน พื้นผิวของผลิตภัณฑ์ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะทำการเช็ดฆ่าเชื้อนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราซื้อมาจาก ตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นนะคะ เพื่อจะได้ปลอดภัยในการที่จะมีสินค้าพวกนี้เข้ามาในบ้านเรานะคะ แล้วก็ กรณีที่เป็นถุงแบบนี้นะคะ ก็เช็ดนะ อันนี้เป็นเจลโล่ที่ซื้อมาให้ลูกนะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ ให้มั่นใจว่าไม่มีนะคะ ในกรณีของกระดาษเนี่ย ถ้าเราเช็ดไปสัก สี่ห้า ครั้งเนี่ย รู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่ค่อยไอ้นี่ละ เราก็ดึงออกมาใหม่ได้นะคะ มันรู้สึกว่ามันจะเริ่มแห้งแล้ว ต้องให้เปียกไว้ตลอดเวลานะคะ ทุกครั้งที่เราเช็ดด้วยกระดาษเนี่ยนะคะ ให้เขาเป็น air dry นะคะ ก็คือให้แห้งไปเอง โดยที่เรา ห้ามใช้ ผ้าหรืออะไรมาเช็ดให้มันแห้งนะคะ ให้อากาศทำให้แห้งไปเองนะคะ ขวดต่างๆเนี่ยเราก็เช็ดให้เรียบร้อยนะคะ และช่วงนี้แนะนำว่า เราลืมเรื่องการรักษาโรคหรือการลดโลกร้อนไปชั่วขณะนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกเนี่ยมันจะดีกว่าถุงผ้าตรงที่ว่าเราไม่ต้องนำมาซักนะคะ หลังจากเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เช็ดถุงให้เรียบร้อยด้วย เพราะว่าถุงเนี่ยบางทีเนี่ยเราวางไว้บนรถเข็นใช่ไหมคะ แน่นอนว่าเราคลีนในส่วนของด้ามจับของรถเข็น แต่ว่าด้านในของรถเข็นเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเศษ droplet นะคะหรือพวกฝุ่นละอองฝอยจากผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยบางทีมันอาจจะหลงเหลืออยู่ในอากาศได้นะคะเราก็ เพื่อความมั่นใจนะคะ ก็ใช้ถุงพลาสติกจะดีกว่านะคะ เพราะเราก็กลับมาถึงเราก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดเช็ดได้ หรือเราอาจจะใช้ น้ำยา ไฮเตอร์นะคะ อย่างเมืองไทยหรือน้ำยาฟอกขาวเนี่ย สิบซีซีผสมกับน้ำครึ่งลิตรนะคะ ก็ใช้เช็ดถูเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้เหมือนกันนะคะ และในส่วนของผลไม้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู ผลไม้นี่นะคะ เราก็ กรณีเป็นแอปเปิลนะคะ เราก็ใส่ไปใน ภาชนะนะคะ แล้วเราก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ ผ่านน้ำหลายๆครั้งนะคะ ล้างหลายๆครั้ง และช่วงนี้แนะนำนะคะว่าผลไม้เนี่ยหลังจากเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็ควรจะปอกเปลือกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลืมเรื่องวิตามินไปก่อนนะคะ เรื่องวิตามินต่างๆ เราอาจจะพักไว้ก่อนนะคะ หลังจากเราล้างทำความสะอาดสมมุตินะคะ เรียบร้อยแล้ว เราก็มาไว้ทางส่วนนี้ส่วนที่คลีนนะคะ ไอ้ส่วนที่ไม่คลีนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเช็ดตัว รวมถึงแคนตาลูปด้วยนะคะ คิดว่าเราปอกเปลือกเนี่ยมันอาจจะปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่ว่าเราควรจะล้างผิวด้านนอกด้วยเพื่อให้ สิ่งที่ปนเปื้อนมาหลุดออกไปนะคะ ล้างผ่านน้ำหลายๆน้ำค่ะ นะคะสำหรับถุงกรณีนี้สมมุติว่ากรณีนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาใส่ไว้ด้านนี้ด้านสะอาดละ ด้านนี้เราก็จะเตรียม คลีนถุงคลีน ต่างๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น กล่อง เราก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ปลากระป๋องแน่นอนทุกบ้านต้องมีตอนนี้นะคะ ผลไม้กระป๋องตอนนี้ก็ต้องใช้นะคะ เพราะว่าตัวช่วยตัวช่วย ซอสต่างๆนะคะ เช็ดเพื่อความมั่นใจว่ามันสะอาด รวมถึง บะหมี่สำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าบางทีเราเห็นซองเนี่ยซองสะอาดแพ็กเกจเอ่ออยู่ใน สภาพดีมากนะคะ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมีสิ่งปนเปื้อนหรือเปล่า เราก็เช็ดออกนะคะ หรือกรณีใครซื้อแกงถุงมานะคะ เดี๋ยวยูๆจะทำให้ดูว่าจะทำยังไงถึงจะปลอดภัยนะคะ อ่ามาถึงแบบไทยๆบ้างอย่างเมืองไทยนะคะกรณีซื้อแกงถุงมาอ่ะซื้อไข่พะโล้มา เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ข้างล่างนะคะ เราก็ ไปล้างมือก่อนนะคะก่อนที่จะแกะแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดด้านนอกนะคะเพราะว่าบางทีแม่ค้าเนี่ยเขาอาจจะวางไว้บน บริเวณโต๊ะที่เขาวางถุงแกงต่างๆแล้วมีคนมาจับหรือว่าอาจจะมีฝุ่นละอองหรือว่า เศษต่างๆที่มันออกมาจากผู้ที่เขามีเชื้ออยู่นะคะหลังจากเราเช็ดมั่นใจปลอดภัยละ เราก็ จัดการค่ะ เทใส่ชามบ้านเรานะคะสะอาดอย่างเงี้ย จากนั้นถ้าเราต้องการเพื่อความมั่นใจเราก็จะนำไปอุ่นได้อีกทีนะคะเพราะว่าผ่านความร้อนเนี่ยตายแน่นอนค่ะจะไมโครเวฟหรือว่าบนเตาไฟก็ได้นะคะรับรองว่าไม่เหลือค่ะแม้แต่วิญญาณก็ไม่เหลือนะคะรับรองอันนี้ปลอดภัย เราห่วงแต่การสัมผัสด้านนอกเนี่ยนะคะที่อาจจะมีการปนเปื้อนมาได้นะคะเราต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนเราถึงจะเทใส่ชามของเราได้เช่นเดียวกับทูโกหรือสิ่งต่างๆที่เราซื้อมาจาก ร้าน พวกแมคโดนัลล์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเวลาที่เราเช็ดด้านนอกแล้วเนี่ยแล้วเราดั้มอาหารเทอาหารลงในจานหรือในถ้วยเนี่ยก็ให้มั่นใจว่าเราไม่ สัมผัสตรงส่วนด้านนอกของเรากับถ้วยกับชามนะคะเช็ดให้สะอาดก่อนนะคะไอภาชนะที่เขาใส่ให้เรามาหรือว่ากล่องที่เขาใส่ให้เรามานะคะอันนี้ก็คือการช้อปปิ้งให้ปลอดภัยนะคะการไปตลาดให้ปลอดภัยและกลับมายังไงโดยเราไม่เอาสิ่งของไม่พึงประสงค์หรือสิ่งที่กำลังน่ากลัวอยู่ในตอนนี้นะคะเข้ามาในบ้านเราเดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งนะคะที่สำคัญมากเพราะว่าอันนี้ยูยูใช้กับลูกชายเนื่องจากว่าลูกชายเนี่ยเขาจำเป็นต้องทำหน้าที่นี้ทุกวันอ่ะแล้วก็มาถึงอีกส่วนหนึ่งนะคะซึ่งมีความสำคัญมากในการป้องกันสิ่งไม่พึงประสงค์ในบ้านเรานะคะเพราะว่าบางคนอาจจะห่วงเรื่องการไปช้อปปิ้งการไปจ่ายตลาดหรือการกลับจากที่ทำงานกลับมาแล้วก็จะไม่นำสิ่งไม่พึงประสงค์เข้ามาในบ้านยังไงทุกคนก็อาจจะพอจะทราบอยู่แล้วแต่บางคนอาจจะลืมนึกอย่างหนึ่งในเรื่องของจดหมายหรือเมลนะคะเพราะว่าเราต้องทราบก่อนนะคะว่าจดหมายหรือเมลเนี่ยในพื้นผิวเขาเป็นกระดาษนะคะซึ่งเปรียบได้กับ cardboard หรือกล่องเนี่ยเขาบอกว่าพื้นผิวเนี่ยถ้าเกิดว่าที่เป็นกระดาษเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนสัมผัสกับสิ่งไม่พึงประสงค์อันนั้นนะคะก็จะอยู่ได้นานถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงทีนี้เราไม่ทราบว่าบุรุษไปรษณีย์ท่านจะมีเวลาในการเช็ดมือหรือว่าป้องกันอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าแต่ละครั้งที่ไปส่งเนี่ยก็อาจจะต้องมีการกดหรือเปิดประตูบ้านหรือก็เปิดเกตเข้าไปหย่อนจดหมายไว้นะคะซึ่งแต่ละที่ก็อาจจะสะอาดบ้างหรือไม่สะอาดบ้างอาจจะมีการปนเปื้อนบ้างนะคะสำหรับยูยูเนี่ยในกล่องจดหมายเนี่ยยูยูก็จะให้ลูกชายนะคะซึ่งเป็นคนเก็บเนี่ย เอาถุงสะอาดนะคะ ไปเปิดมาแล้วค่ะแล้วก็ใส่อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วยูยูก็จะทำถุงไว้แบบนี้นะคะ จะมีถุงวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสจนถึงศุกร์นะคะ ที่มีจดหมายมา แต่ที่อเมริกาเนี่ยเขาส่งวันเสาร์ด้วยนะคะ ยูยูก็จะทำไว้ถึงหกวันนะคะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเอาถุงที่เขา จับของพวกนี้นะคะ ใส่ไว้แล้วแขวนไว้ที่กาลาจค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ อาจจะไม่มีกาลาจที่ปกคลุมเหมือนกับที่ในต่างประเทศนะคะ ก็ใส่ไว้ในหลังบ้านหรืออะไรก็ได้ค่ะที่เราไม่นำเข้าบ้านนะคะ เพราะว่า ในกรณีของบิลหรือว่าค่าน้ำค่าไฟต่างๆเนี่ย เวลามาเนี่ยเขาจะให้ระยะเวลาเราในการที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณสองอาทิตย์ ซึ่งอันนั้นเรามีเวลาพอค่ะที่จะแขวนอันเนี้ยไว้ให้สิ่งของที่เราไม่พึงประสงค์เนี่ยอยู่นอกบ้านแล้วเขาก็ หมดสภาพตายไปนะคะภายในสองวันสี่วัน เพื่อให้ความมั่นใจอยู่ๆใช้ประมาณสามวันนะคะ ก็แขวนไว้ข้างนอกเนี่ยเพราะว่าพื้นผิวของพลาสติกเนี่ย ก็จะอยู่ได้ประมาณถึงสี่วันนะคะ อยู่ๆก็จะแขวนไว้อย่างเงี้ยก่อน เพราะว่ารู้ว่าบิลต่างๆที่มาเนี่ยเราจะไม่ไม่จำเป็นต้องจ่ายในเดี๋ยวนั้นนะคะ ค่าน้ำค่าไฟเขาจะทิ้งเวลาให้เราประมาณสักสองอาทิตย์ได้นะคะ รวมถึงจดหมายสำคัญอื่นๆในตอนนี้ เราก็ทิ้งไว้สักวันสองวันนะคะ แล้วเราค่อยไปดูได้ ก็แขวนไว้ เราก็จะไปดูว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์นะคะ แล้วก็เก็บเอามาแล้วก็มาดูเปิดดูว่ามันมีความสำคัญอะไรที่เราจะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟตอนนั้นเลยไหมหรือว่าเป็นจดหมายสำคัญอะไร เพราะว่าตอนนี้ทุกที่นะคะในเรื่องความสำคัญอื่นๆเนี่ยเขาก็จะลดไปแล้วสมมุติในกรณีของการต้องไปสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์เข้าโรงเรียนต่างๆเนี่ยเขาก็ใช้วิดีโอคอลกันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาป้องกันสิ่งไม่พึงประสงค์ที่จะไปติดกันนะคะ ก็พยายามนึกถึงเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะนึกถึงแค่เรื่องเอ่อไปจ่ายกับข้าวไปทำงานแต่ว่าเรื่องจดหมายอะไรพวกนี้หรือของแพ็กเกจที่ส่งมาต่างๆเนี่ยเราก็ต้องพึงระวังของไม่พึงประสงค์เหล่านั้นด้วยนะคะ เอาละค่ะยูยูคิดว่ายูยูได้พูดมาครอบคลุมในทุกๆส่วนสำหรับชีวิตประจำวันที่เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราปลอดภัยนะคะ ในช่วงความยากลำบากอันนี้ แล้วก็ให้ทุกคนผ่านช่วงนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ